การรับเด็กเป็นบุตรบุญธรรมนั้น นอกจากจะเติมเต็มความต้องการของคู่แต่งงานแล้ว ยังถูกมองว่าเป็นการช่วยเหลือเด็กๆให้มีอนาคตที่ดีขึ้น เพราะเด็กที่ถูกอุปการะส่วนใหญ่มาจากประเทศยากจน พวกเขาไร้ญาติไร้ครอบครัว หรือหากมีครอบครัวก็ไม่สามารถดูแลได้เพราะเศรษฐกิจบีบคั้น หรือบ้านเมืองตกอยู่ในสงครามความขัดแย้ง แต่ประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจแนวหน้าของโลก กลับเป็นประเทศที่มีเด็กถูกส่งออกไปเป็นบุตรบุญธรรมจำนวนมาก และไม่แน่ว่าจะมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเสมอไป เด็กๆถูกส่งไปอยู่กับครอบครัวใหม่ที่ห่างไกลออกไปครึ่งโลก ส่วนหนึ่งเนื่องจากค่านิยมบางอย่างของสังคมเกาหลีใต้เองช่วงสายๆ ตลาดสดในกรุงโซลแห่งนี้ยังคงจอแจไปด้วยผู้คนที่มาจับจ่ายใช้สอย โดยเฉพาะอาหารต่างๆ ทั้งสดและแห้ง แฮลลี่ชื่นชอบที่นี่เป็นชีวิตจิตใจ เพราะเป็นสถานที่ที่เธอจะได้เห็นชีวิตปกติของผู้คนที่เธอยังไม่ค่อยคุ้นชิน รูปลักษณ์ภายนอกและเลือดเนื้อของแฮลลี่คือชาวเกาหลี แต่กลิ่นเสียงและทุกอย่างที่นี่ยังใหม่หมาดมากสำหรับเธอนั่นเป็นเพราะเธอจากแผ่นดินนี้ไปตั้งแต่อายุได้3 เดือน
I was adopted when I was 3 months old. So I think, <laughs> so I'm told from my records. I grew up in Denmark since I was 3 months old with my adoptee parents at that point, and I have an older sister, also an adoptee from Korea.
Shall we? I love, is that peach?
ที่แผงผลไม้เชอรี่ลูกโตสีแดงสดฉ่ำดึงดูดให้เราหยุด
네, 고맙습니다.
หญิงสาวชาวเกาหลีคนนี้ซักถามและต่อรองราคากับคนขาย ด้วยภาษาเกาหลีแบบติดๆขัดๆ
어디였어요? 괜찮아 없어요. Okay.
แฮนลี่คือหนึ่งในบรรดาเด็กๆชาวเกาหลีใต้มากมายที่ถูกรับตัวไปอุปการะอย่างต่างแดน 34 ปีกับครอบครัวชาวเดนมาร์กหนูน้อยชาวเกาหลีใต้ได้รับการเลี้ยงดูและได้รับความรักความเอาใจใส่อย่างดี เธอเรียนจบมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศและมีการงานที่ดีทำ ดูเหมือนชีวิตเพียบพร้อมสมบูรณ์ แต่บางสิ่งบางอย่างขาดหายไป บางครั้งเธอรู้สึกแปลกแยกเพราะหน้าตา สีผิว และสีผมต่างจากคนอื่นๆ มากกว่านั้นคือคำถามที่ค้างคาใจที่ว่า พ่อแม่ผู้ให้กำเนิดคือใคร และมีความจำเป็นหรือไม่อย่างไรจึงยกเธอให้กับคนอื่น ความสับสนและสงสัยทำให้แฮร์รี่ตัดสินใจเดินทางกลับมาแผ่นดินเกิดเมื่อ2 ปีที่แล้วเพื่อหาคำตอบ
I was always very curious about my background, but didn't have any actual information, only knowing the city I'm from and a name that was given to me by the orphanage. The questioning about birth family, yes, I guess, but as a younger age, it's more about having like access to your like heritage, like your culture you were born in.
ในความรับรู้ของคนทั่วไป ประเทศที่มีผู้ขอรับเด็กไปเป็นบุตรบุญธรรม มักเป็นประเทศที่ฐานะทางเศรษฐกิจไม่ดี แต่ตรงกันข้ามกับการรับรู้ของคนทั่วไป เกาหลีใต้ที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่ ถือได้ว่าเป็นประเทศร่ำรวยและพัฒนาแล้ว แต่มีจำนวนเด็กๆถูกส่งตัวไปเป็นบุตรบุญธรรมยังต่างประเทศติดอันดับต้นๆของโลก คลื่นของเด็กเกาหลีใต้ที่ถูกส่งไปเป็นบุตรบุญธรรมในต่างแดนช่วงแรกเกิดขึ้นหลังสงครามโลกครั้งที่2และสงครามเกาหลี ซึ่งทำให้มีเด็กกำพร้านับแสน หลังข้อตกลงหยุดยิงเมื่อปี 1953 ทหารอเมริกันเข้ามาปฏิบัติงานและถอนกำลังกลับไป ทิ้งเด็กลูกครึ่งไว้อีกราว 40,000 คน จำนวนมากถูกส่งตัวออกไปเป็นบุตรบุญธรรมของชาวต่างชาติในสหรัฐอเมริกา แคนาดาและยุโรป ใช้เวลาไม่ถึง 30 ปีจากเถ้าถ่านของสงคราม ความอดทน มุมานะและทำงานหนักทำให้เกาหลีใต้ผงาดขึ้นมาเป็นประเทศเศรษฐกิจชั้นแนวหน้าของโลก บ้านเมืองพัฒนาไปไกล รายได้ของคนเพิ่มสูงขึ้น ผู้คนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเดิม แต่คลื่นของเด็กที่ถูกส่งออกไปเป็นบุตรบุญธรรมยังไม่หยุดไปพร้อมความยากจน แม้ว่าจะลดจำนวนลงจากช่วงหลังสงคราม แต่ก็ยังมีเด็กเกาหลีใต้จำนวนมากที่ยังถูกส่งไปเป็นบุตรบุญธรรมของชาวต่างชาติ เด็กๆพวกนี้ไม่ใช่เด็กกำพร้าและไม่ได้เผชิญกับผลกระทบของสงคราม แต่เป็นเด็กที่เกิดมาและต้องเผชิญกับการกีดกันเนื่องจากทัศนคติบางอย่างที่ฝังรากลึกในสังคมเกาหลี เด็กผู้หญิงวัยไม่เกิน3 ขวบคนหนึ่งกำลังเล่นของเล่นอยู่อย่างเพลิดเพลิน แม่ของเธอนอนอยู่ข้างๆพร้อมด้วยน้องสาววัยขวบเศษ บ้านหลังเล็กๆในเมืองบูซอนจังหวัดคยองกีโดซึ่งอยู่ไม่ไกลนักจากกรุงโซลหลังนี้ถูกดัดแปลงให้เป็นบ้านพักฉุกเฉินสำหรับเธอผู้หญิงนอกสมรส ผู้หญิงนอกสมรส ลูกนอกสมรส นี่คือคำที่น่ารังเกียจน่าอับอายในสังคม สำหรับบ้านพักฉุกเฉินที่อนุญาตให้เราเข้ามาในวันนี้มีการจำกัดพื้นที่ในการถ่ายทำเนื่องจากไม่ต้องการเปิดเผยที่ตั้งเพื่อปกป้องคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ ผู้ริเริ่มก่อตั้งสถานที่บอกเราถึงที่มาทัศนคติและข้อรังเกียจที่มีต่อหญิงนอกสมรส แน่นอนเธอรู้ซึ้งแก่ใจดีเพราะเธอคือหนึ่งในนั้น
If the other parent knew The kids, unwed mother's kids, some of them treat them like not play with their child. Yeah, or sometimes the teacher treat them not good. When my son, when he 1 years, one first grade of elementary school, yeah, the other mothers tell their kids, don't play with him. Yeah. First time he don't know why, but his friends told my son, my mother told me don't play with you.
สังคมเกาหลีเป็นสังคมที่ให้ความสำคัญและคุณค่ากับครอบครัวอย่างเหนียวแน่น ครอบครัวในความหมายที่ว่าคือครอบครัวที่ประกอบไปด้วยพ่อแม่และลูก ทุกคนมีบทบาทและหน้าที่แบ่งแยกกันอย่างเข้มข้นชัดเจน ความสัมพันธ์ในรูปแบบอื่นๆที่พ้นไปจากนี้ไม่อาจเรียกได้ว่าเป็นครอบครัวได้ ค่านิยมโดยรวมของสังคมเช่นนี้การท้องนอกสมรสและหาพ่อเด็กไม่ได้จึงเป็นเรื่องยอมรับไม่ได้โดยสิ้นเชิง พวกเธอถูกรังเกียจส่วนใหญ่จะถูกครอบครัวพ่อแม่ตัดขาด และหากเป็นเช่นนั้นชีวิตของพวกเธอจะยากมากขึ้น ในทางเศรษฐกิจพวกเธอพึ่งพาตัวเองไม่ได้เพราะกิจการจำนวนมากไม่รับหญิงนอกสมรสเข้าทำงาน สาวน้อยคนนี้อายุเพียง20 ปี เลิกรากับพ่อของลูกทั้งสองโดยไม่ได้แต่งงาน ถูกพ่อแม่ประกาศตัดขาดเธอหางานทำไม่ได้และไม่อยากทิ้งลูก
저는 부모님이 안 키워주시고 할아버지 할머니 키워주셨는데 뭐지? 그때는 거의 할아버지 할머니도 포기한 상태였어. 제가 아기를 낳고 키운다 했더라도 제 고집을 못 꺾으신 걸 아시는 것 같아요. 제가 뭐 한다면 하고 저가 한다면 하는 성격이라 그래가지고 아무리 어른들 말이 옳아도 저는 안 들었었죠. 그때는. 그때는 갑자기 생긴 아이였고 그냥 좀 무서웠었죠. 그 갈등도 많이 했었고 키울까 아니면 내 미래를 위해서 그렇게 보낼까.
ผู้หญิงนอกสมรสเจอทั้งความกดดันทางสังคมและทางเศรษฐกิจ เมื่อท้องและไร้ความรับผิดชอบจากฝ่ายชายหลายคนจึงเลือกทำแท้ง ทำแท้งเป็นทางเลือกที่บีบคั้นนอกจากไร้คนเคียงข้างยังมีค่าใช้จ่ายเสี่ยงต่อชีวิตและสุขภาพ เมื่อไม่นานมานี้มันยังเป็นเรื่องผิดกฎหมายอีกด้วย หญิงนอกสมรสจำนวนหนึ่งจึงเลือกปล่อยให้เด็กลืมตามาดูโลก จากนั้นก็ยกลูกให้กับบริษัทที่ดำเนินการเรื่องการส่งออกเด็กเป็นบุตรบุญธรรม สำหรับสาวน้อยรายนี้มีนายหน้ามาโน้มน้าวให้เธอยกลูกให้ แต่ก่อนจะได้ตัดสินใจเธอได้รับการช่วยเหลือด้วยการจัดสรรให้บ้านหลังนี้เป็นสถานที่พักพิงชั่วคราว
At the time she has no place to go, and we provide her place, and then has no money, so we give them allowance and then food and every electronic bill and water bill.
หากไม่มีบ้านแบบนี้ให้พึ่งพิงอนาคตของเด็กสองคนนี้อาจต้องไปลงเอยที่นายหน้าที่ทำการส่งเด็กเป็นบุตรบุญธรรมให้ชาวต่างชาติ เด็กน้อยไร้เดียงสาสองคนเล่นตามประสาเด็ก พวกเธอยังเล็กเกินกว่าที่จะดูแลตัวเองได้ ชะตาชีวิตของหนูน้อยจึงขึ้นอยู่กับคนที่เป็นแม่เท่านั้น อนาคตของสาวน้อยกับลูกๆยังพร่าเลือนเพราะคนเป็นแม่ยังไม่รู้เลยว่าในระยะยาวจะดูแลตัวเองและลูกได้ด้วยวิธีไหนอย่างไร ย้อนแย้งอยู่ไม่น้อยที่เกาหลีใต้ต้องส่งออกเด็กเพื่อเป็นบุตรบุญธรรมในต่างประเทศ ในช่วงทศวรรษ 1950 อธิบายได้ว่าเป็นเพราะมีเด็กกำพร้ามากมายและความอดอยากยากจนหลังสงคราม แต่วันนี้เกาหลีใต้คือประเทศที่พัฒนาร่ำรวยแล้วการส่งออกเด็กที่ยังดำเนินอยู่ทำให้ผู้คนตั้งคำถามดังมากขึ้นเรื่อยๆเสียงที่ดังที่สุดมาจากบรรดาเด็กๆที่ถูกรับเป็นบุตรบุญธรรมในต่างประเทศนั่นเอง
I had traveled halfway around the world to finally see her again, but I ended up going back to the US thinking I hadn't met her.
ปี 2004 หรือ 15 ปีที่แล้วเกิดกระแสบุตรบุญธรรมทั้งในสหรัฐอเมริกาและยุโรปทยอยกลับเกาหลี พวกเขารวมตัวกันค้นคว้าข้อมูลเขียนหนังสือทำสารคดีทำงานวิจัยตั้งองค์กรต่างๆ พวกเขาตั้งคำถามถึงความจำเป็นที่พ่อแม่ต้องยกลูกให้คนอื่นและกระบวนการรับบุตรบุญธรรมที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์มหาศาล มีบริษัทดำเนินการอย่างเป็นล่ำเป็นสัน มีคำปรึกษาจัดหาเด็กที่มีลักษณะตรงตามความต้องการ จัดการเอกสารและติดต่อหน่วยงานให้ ในบางกรณีมีการปกปิดตกแต่งหรือเปลี่ยนข้อมูลเพื่อให้ส่งออกเด็กๆได้
Family, government never helped, and we unwed mothers helped need their help. So that's why they go to the shelter, but shelter push the mothers for the adoption too. That's why we need to help each other. That's why we made this, and we changed many things.
การเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจจากกลุ่มบุตรบุญธรรมและการรณรงค์อย่างจริงจังทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จำนวนของเด็กที่ถูกส่งออกเป็นบุตรบุญธรรมลดลงจากที่เคยมีปีละหลักหมื่นเหลือเพียง 260 คนในปี 2013 เสียงเพลงคลาสสิกในท่วงทำนองคุ้นหูดังขึ้น สำหรับโบสถ์คริสต์แห่งนี้นี่คือสัญญาณการมาถึงของเด็กคนหนึ่ง เรียกอีกอย่างคือสัญญาณที่เด็กคนหนึ่งถูกทิ้ง ที่ผนังด้านนอกของโบสถ์คริสต์แห่งนี้มีกล่องรูปร่างหน้าตาคล้ายเตาอบหรือตู้รับจดหมายขนาดใหญ่ที่กลายมาเป็นอีกทางเลือกของบรรดาแม่ๆที่ไม่สามารถหรือไม่อยากเลี้ยงลูก กล่องมีสัญลักษณ์รูปแม่อุ้มลูกในวงหัวใจสีเขียวมีที่เปิดอยู่ด้านนอกตัวอาคารสำหรับให้แม่เปิดจากภายนอกเอาลูกมาวางทิ้งไว้
Ah, okay.
Side, side,
Outside.
outside, open.
Okay.
디리디리디 디리디리.
Oh, so there's music, da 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 da, and then the baby will be here.
이제 이게 10초 안에서 밖에서 사이드에서 하려면 10초 안에서 보호를 하는 거예요.
อืมเข้าใจละ Okay.
오픈.
Okay. Oh.
여기는 출생일을 꼭 적어주세요.
ภายในกล่องมีเบาะที่ปูด้วยผ้านุ่มๆ ติดตั้งเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความร้อนรวมถึงกล้องวงจรปิด เมื่อทารกถูกวางลง ทิ้งระยะให้แม่จากไปแล้ว จะมีสัญญาณเตือนเป็นเสียงเพลงและภาพจากกล้องจะถูกส่งเข้าไปภายใน ไม่เกิน10 วินาทีจะมีเจ้าหน้าที่ของโบสถ์มาเปิดกล่องจากด้านในและรับตัวเด็กไป โบสถ์ริเริ่มทำกล่องทิ้งเด็กนี้ขึ้นเมื่อ10 ปีก่อนจุดประสงค์คือการรักษาชีวิตของเด็กๆที่แม่ไม่ต้องการ
여기는 엄마가 애기를 버린 데가 아니고 엄마들이 이 아이만큼은 살리려고 하는, 그래서 살리기 위해서 여기까지 데려왔거든요. 그래서 베이비박스에 들어온 아이들은 엄마들로 하여금 지켜진 아이들이에요. 버려진 아이가 아니고 지켜진 아이들이에요. 왜?
ตั้งแต่ติดตั้งกล่องมีเด็กๆถูกนำมาทิ้งรวมแล้วนับร้อยคน ชั้นวางของมีกระป๋องนมผงและผ้าอ้อมสำเร็จรูปวางเต็มเหมือนร้านขายของเด็กอ่อน ตอนนี้มีเด็กอยู่ในความดูแล5 คนแต่ละคนอ้วนท้วนสมบูรณ์น่ารักน่าชัง มีอาสาสมัครมาคอยช่วยดูแลเด็กๆอนาคตของเด็กที่ถูกแม่นำมาทิ้งที่นี่แตกต่างกันไป แม่บางคนวางลูกไว้ในกล่องแล้วย้อนกลับมารับคืนในภายหลัง หากแม่ไม่มารับเด็กบางคนอาจมีผู้ประสงค์รับเป็นบุตรบุญธรรม เด็กที่ไม่ถูกเลือกจะถูกส่งเข้าสถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้าต่อไป และนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเด็กทั้ง5 คนนี้
The first one is 엄마가 다시
The mama will take back. Second is adoption, right?
Adoption.
Adoption. And the third, this one, the 4 and the number 5, going to orphanage.
시설.
So no one adopting her?
얘는 시설. 출생신고가 안 됐기 때문에 시설로 가는 거예요.
กล่องทิ้งเด็กอาจเกิดจากเจตนาดีของโบสถ์ที่จัดหาที่ปลอดภัยให้เด็ก แต่ในอีกทางมันก็ถูกตั้งคำถามอย่างหนักหน่วง กระบวนการทิ้งเด็กเป็นความลับ ไม่มีใครเห็นหน้าคนนำมาทิ้ง ไม่มีการเปิดเผยชื่อและตัวตน นี่เป็นการสนับสนุนให้แม่ตัดสินใจทิ้งลูกได้ง่ายขึ้นและมากขึ้นหรือไม่ อีกคำถามที่เกี่ยวพันถึงกัน คือการมีกล่องทิ้งเด็กเป็นส่วนหนึ่งที่เอื้อต่อกระบวนการรับบุตรบุญธรรมหรือไม่ เด็กน้อยจากเกาหลีใต้หลายร้อยหลายพันคนที่ถูกรับอุปการะและเติบโตในต่างแดน ในวันนี้กลายเป็นผู้ใหญ่ หลายคนเลือกกลับมาตามหาผู้ให้กำเนิด แต่มันก็ไม่ง่าย ไม่ใช่เพราะแม่ทิ้งไปอย่างเดียว กระบวนการรับส่งบุตรบุญธรรมระหว่างประเทศยังเป็นอีกอย่างที่ทำให้ความเกี่ยวข้องทั้งหมดระหว่างแม่และลูกทั้งหมดถูกตัดขาด กรณีของแฮร์รี่ เธอมีข้อมูลเกี่ยวกับแม่ผู้ให้กำเนิดน้อยนิด การใช้กระบวนการตรวจ DNA ทำได้แค่เจอญาติที่ห่างมากรายหนึ่งที่บอกว่าไม่เคยรู้จักแม่ของเธอ วันนี้เธอล้มเลิกการตามหาแม่ผู้ให้กำเนิดแล้ว สิ่งที่ทำได้คือการช่วยเหลือบุตรบุญธรรมคนอื่นในการตามหาแม่ผู้ให้กำเนิดด้วยการตรวจ DNA
It's very, very difficult to reach those birth families sometimes. Some of them won't even, will never even stand out to admit that they've given up a child for adoption. That can be one reason. So it's very stigmatizing for them. And it might be a subject that they had never talked about their whole lives. So having them to step forward is very, very complicated process. So it's also about a lot of trust. And so just arriving here and offering free DNA kits won't just automatically give us a lot of samples.
หลังจากใช้ชีวิตเกือบ2 ปีในแผ่นดินเกิดตามแผน แฮร์รี่ตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ต่อ แม้จะห่างจากบ้านจากครอบครัวบุญธรรมที่รักใคร่ใส่ใจก็ตาม ความไม่สะดวกหลายอย่าง ทั้งวิถีชีวิต สภาพแวดล้อมที่ไม่คุ้นเคย ภาษาที่ยังต้องเรียนรู้อีกมาก พ่อแม่หรือญาติพี่น้องทางสายเลือดที่อาจไม่มีวันได้พบหน้า ไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกแปลกแยกแปลกปลอมกับที่นี่ แน่นอนว่าเดนมาร์กยังคงเป็นบ้าน เกาหลีใต้ก็เช่นกัน การส่งออกเด็กของเกาหลีใต้ในช่วงหลังๆนอกเหนือจะเป็นเรื่องผลประโยชน์ของคนบางกลุ่ม อีกปัจจัยที่สำคัญคือทัศนคติเกี่ยวกับการทำแท้งและแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งนอกจากจะทำให้เกิดกล่องทิ้งเด็กแล้วยังหล่อเลี้ยงธุรกิจบุตรบุญธรรมข้ามชาติอีกด้วย กล่องทิ้งเด็กอาจจะช่วยรักษาชีวิตน้อยๆให้ถูกทิ้งอย่างปลอดภัย การส่งเด็กไปเป็นบุตรบุญธรรมก็อาจช่วยให้เด็กมีผู้รับเลี้ยงดู แต่นี่ก็เป็นเพียงการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ การรณรงค์เรื่องการคุมกำเนิดและการร่วมรับผิดชอบของคนเป็นพ่อสร้างความเข้าใจและเปลี่ยนทัศนคติของสังคมให้ยอมรับแม่และลูกนอกสมรส มีกฎหมายระบบสวัสดิการและความช่วยเหลือให้คนเป็นแม่ก้าวผ่านวิกฤตมายืนหยัดได้ด้วยตัวเองอาจเป็นหนทางที่ยั่งยืนกว่า
เบาเงือกเงาเบืองงมีเกี่ยวไต่งอมีหวานมีหูมีตาหางยาว อ่ะใช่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 
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิปหรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่องรอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ